มีบางช่วงในชีวิตที่เรารู้สึกเหมือนทุกอย่างรอบตัวเดินไปข้างหน้า ยกเว้นหัวใจของเราเอง บางครั้งเราวิ่งตามความฝันของคนอื่น เพียงเพราะไม่อยากถูกทิ้งไว้ข้างหลัง บางครั้งเราทุ่มเททั้งกายใจเพื่อรักษาความสัมพันธ์ที่ไม่มีใครอยากรักษา บางครั้งเราฝืนยิ้มในวันที่หัวใจร้องไห้ และหลายครั้งเราลืมฟังเสียงเบาๆที่ดังอยู่ภายในตัวเรามาตลอด เสียงนั้นคือหัวใจของเราเอง หัวใจที่เคยเต้นแรงเมื่อมีความหวัง หัวใจที่เคยอ่อนล้าเมื่อผิดหวัง หัวใจที่เงียบงันเมื่อถูกมองข้าม หัวใจที่บางครั้งก็แค่อยากได้รับการรับฟังจากเราเอง ความสำคัญที่มองข้าม เราเติบโตมาในสังคมที่มักให้คุณค่ากับความสำเร็จที่จับต้องได้ การได้งานดี รายได้มั่นคง บ้านหลังใหญ่ รถคันใหม่ คนรักที่ดี ทั้งหมดดูเหมือนเป็นเครื่องยืนยันว่าเราไปถูกทางแล้วในชีวิตนี้ แต่ระหว่างทางนั้นเคยมีสักกี่ครั้งที่เราหยุดถามตัวเองว่า ใจเรายังอยู่ไหม สิ่งที่เรากำลังทำอยู่ มันใช่สิ่งที่เราต้องการจริง ๆ หรือเปล่า เรายังรู้สึกมีชีวิตอยู่ไหม หรือแค่พยายามอยู่ให้รอดไปวันๆ หัวใจคือศูนย์กลางของความเป็นมนุษย์ มันไม่ใช่แค่กล้ามเนื้อที่สูบฉีดเลือด แต่มันคือที่ที่ความรู้สึกทุกอย่างเกิดขึ้น ทั้งความสุข ความทุกข์ ความรัก ความหวัง ความเจ็บ ความกลัว ความกล้า ถ้าเราละเลยหัวใจตัวเองนานเกินไป เราจะเริ่มรู้สึกเบื่อหน่ายอย่างไม่มีเหตุผล รู้สึกหลงทางแม้จะมีทุกอย่างพร้อม รู้สึกว่างเปล่า แม้จะมีคนอยู่รอบข้างมากมาย นั่นไม่ใช่เพราะเราผิดพลาด แต่มันเป็นเพราะเราลืมดูแลหัวใจของเราเอง หัวใจไม่ใช่ของใครนอกจากตัวเรา หัวใจของคุณไม่ใช่ของพ่อแม่ ไม่ใช่ของเจ้านาย ไม่ใช่ของเพื่อนหรือของคนรัก มันเป็นของคุณโดยสมบูรณ์ คุณมีสิทธิ์ที่จะปกป้องมัน คุณมีสิทธิ์ที่จะเลือกสิ่งที่มันต้องการ คุณมีสิทธิ์ที่จะฟังมัน และเดินไปในทางที่มันเรียกร้อง การฟังหัวใจตัวเองไม่ใช่เรื่องเห็นแก่ตัว แต่มันเป็นการเห็นคุณค่าของตัวตนภายใน มันเป็นการบอกกับตัวเองว่า ฉันมีสิทธิ์จะสุขได้ โดยไม่ต้องฝืนใจตัวเองเพื่อให้ใครพอใจ ฉันมีสิทธิ์จะเปลี่ยนทาง ถ้าทางเดิมมันทำให้ฉันร้องไห้ทุกคืน ฉันมีสิทธิ์จะเลือกชีวิตที่หัวใจฉันยิ้มได้ แม้คนอื่นจะไม่เข้าใจก็ตาม อย่ากลัวที่จะเริ่มต้นใหม่ในแบบที่ใจต้องการ มีหลายคนที่รู้ว่าตัวเองกำลังหลงทาง แต่ไม่กล้ากลับตัว กลัวเสียงวิจารณ์ กลัวสายตาคนรอบข้าง กลัวว่ามันจะสายไปแล้ว แต่ความจริงก็คือมันไม่มีคำว่าสายเกินไป ถ้าหัวใจยังเต้นอยู่ การยอมรับว่าฉันไม่ไหวแล้ว ไม่ใช่ความล้มเหลว แต่มันคือความกล้าหาญ การเดินออกมาจากสิ่งที่บีบคั้นหัวใจ ไม่ใช่ความเห็นแก่ตัว แต่มันคือการกลับมาเห็นคุณค่าของตัวเองอีกครั้ง ทุกคนมีสิทธิ์เริ่มต้นใหม่ ไม่ว่าจะเป็นการลาออกจากงานที่บั่นทอนจิตใจ การจบความสัมพันธ์ที่ทำให้เจ็บซ้ำแล้วซ้ำเล่า การเปลี่ยนทิศทางชีวิตที่ไม่ตรงกับหัวใจ ทุกย่างก้าวที่เดินกลับมาหาตัวเอง ไม่เคยสูญเปล่า หัวใจที่ได้รับการฟังคือหัวใจที่แข็งแรง เราไม่จำเป็นต้องเข้าใจตัวเองทั้งหมดในวันเดียว แต่ขอแค่เริ่มต้นฟังหัวใจในแต่ละวัน ถามมันว่าวันนี้เหนื่อยไหม ถามมันว่ามีอะไรที่อยากบอกฉันหรือเปล่า ให้เวลามันพักเมื่อมันล้า ให้พื้นที่มันรู้สึกเมื่อมันเศร้า ให้โอกาสมันเติบโตเมื่อมันพร้อม เพราะเมื่อหัวใจแข็งแรง ทุกอย่างจะค่อยๆดีขึ้น ความสัมพันธ์จะสมดุลมากขึ้น การตัดสินใจจะมั่นคงมากขึ้น การใช้ชีวิตจะมีความหมายมากขึ้น และที่สำคัญคุณจะไม่รู้สึกหลงทางอีกต่อไป อย่าเปรียบเทียบหัวใจของเรากับของใคร หัวใจของแต่ละคนไม่เหมือนกัน บางคนเข้มแข็ง บางคนอ่อนไหว บางคนก้าวเร็ว บางคนเดินช้า บางคนชอบเสียงดัง บางคนรักความเงียบ อย่าตัดสินตัวเองจากมาตรฐานของใคร เพราะไม่มีใครรู้ว่าคุณผ่านอะไรมาบ้าง ไม่มีใครเข้าใจลึกเท่ากับตัวคุณเอง คุณมีสิทธิ์ที่จะรู้สึก คุณมีสิทธิ์ที่จะหยุดพัก คุณมีสิทธิ์ที่จะบอกว่าพอแล้ว แม้คนอื่นจะยังไม่เข้าใจหรือยังเดินต่อไปได้ก็ตาม อย่าละเลยหัวใจของตัวเองเพื่อวิ่งตามใจของคนอื่น เมื่อคุณเริ่มกลับมาฟังหัวใจตัวเอง คุณจะเริ่มรู้ว่ามีบางสิ่งที่คุณทำเพื่อหน้าที่ และมีบางสิ่งที่คุณอยากทำเพราะมันเติมเต็มคุณ คุณจะเริ่มรู้ว่าความสุขไม่ได้อยู่ที่ความสำเร็จที่คนอื่นยอมรับ แต่อยู่ที่ความพอใจที่คุณมีในหัวใจ คุณจะเริ่มเห็นคุณค่าในสิ่งเล็กๆ แสงแดดยามเช้า เสียงหัวเราะของคนที่คุณรัก ความเงียบที่ทำให้คุณได้อยู่กับตัวเอง น้ำตาที่ไหลออกมาอย่างไม่ต้องปิดบัง ทั้งหมดนั้นคือสัญญาณว่าคุณยังมีชีวิตอยู่จริงๆ หัวใจของคุณมีเสียง อย่าปิดเสียงนั้น ในความเงียบที่สุด ในค่ำคืนที่ไม่มีใคร ในวันที่คุณไม่รู้จะหันหน้าไปทางไหน ขอให้คุณกลับมาหยุดฟัง เสียงเล็กๆ ที่อยู่ในอกของคุณเอง เสียงที่อาจเคยถูกกลบด้วยความเร่งรีบของชีวิต เสียงที่เคยมองว่าอ่อนไหวเกินไป เสียงที่บอกว่าคุณเหนื่อย เสียงที่บอกว่าคุณมีค่ามากกว่าที่คุณคิด เสียงที่บอกว่าแค่ยังอยู่ก็เก่งมากแล้ว มันคือเสียงของหัวใจคุณเอง และมันสำคัญเสมอ สุดท้าย การกลับมารักหัวใจตัวเองไม่ใช่เรื่องเห็นแก่ตัว แต่เป็นการเริ่มต้นของชีวิตที่แท้จริง ขอให้คุณให้เวลากับหัวใจเหมือนที่คุณให้เวลากับทุกคน ขอให้คุณฟังมันเหมือนที่คุณเคยฟังเสียงคนอื่น ขอให้คุณไม่ละเลยมัน ไม่กดมันไว้ ไม่กลัวที่จะยอมรับว่ามันอ่อนแอในบางวัน เพราะเมื่อคุณให้หัวใจได้หายใจ ได้เต้นอย่างเป็นธรรมชาติ ได้รู้สึกอย่างที่มันควรจะรู้สึก คุณจะพบว่าความสุขไม่ใช่สิ่งที่ต้องค้นหาจากที่ไกล แต่มันอยู่ใกล้แค่หัวใจของคุณเอง อย่ามองข้ามหัวใจตัวเองเลยนะ เพราะมันสำคัญเสมอ